ห้าสิบวลีในที่ทำงานที่คุณต้องรู้ พร้อมกับ注音符號ตอนที่ เจ็ด นะคะ พรุ่งนี้ฉันทำงานไม่ไหว明天คือพรุ่งนี้นะคะ我ฉัน没办法คือไม่ไม่สามารถนะคะ上班ก็คือทำงาน พรุ่งนี้ฉันไม่สามารถทำงานได้หรือว่าฉันทำงานไม่ไหวนั่นเองนะคะ明天我没办法上班明天我没办法上班明天我没办法上班ลางานได้ไหม可以คือได้มามาคือไหมนะคะ请假คือลางาน ลางานได้ไหม可以请假吗可以请假吗可以请假吗พรุ่งนี้ฉันมีธุระ明天พรุ่งนี้我คือฉัน有มี事คือคือธุระหรือว่าเรื่องราวนะคะ พรุ่งนี้ฉันมีธุระ明天我有事明天我有事明天我有事可以คือได้请คือขอ事คือเรื่องหรือว่าธุระเจียคือหยุดงานหรือว่าการหยุดนะคะมาคือไหม可以请事假吗ก็คือลาไปธุระได้ไหม可以请事假吗可以请事假吗可以请事假吗วันนี้ฉันไม่สบาย今天คือวันนี้我ฉัน不คือไม่舒服คือสบาย不舒服คือไม่สบาย วันนี้ฉันไม่สบาย今天我不舒服今天我不舒服今天我不舒服พรุ่งนี้ไปดูอาการได้ไหม หรือว่าไปหาหมอได้ไหมนะคะ明天พรุ่งนี้可以ได้去ไป看ดู病คืออาการป่วยนะคะมาคือไหม明天可以去看病吗明天可以去看病吗明天可以去看病吗พรุ่งนี้ฉันไปหาหมอได้ไหม明天พรุ่งนี้我ฉัน可以ได้去ไป看医生คือไปหาหมอไปดูหมอนะคะมาคือไหม明天我可以去看医生吗明天我可以去看医生吗明天我可以去看医生吗วันนี้ฉันเป็นไข้今天วันนี้我ฉัน感冒คือเป็นไข้นะคะไม่สบายนะคะ今天我感冒今天我感冒今天我感冒ฉันอยากพักได้ไหมฉัน我เสียง อยากหรือว่าต้องการนะคะ休息คือพักพักผ่อน可以ได้มาไหม可以吗ได้ไหม我想休息可以吗我想休息可以吗我想休息可以吗ฉันอยากไปรักษา我ฉันเสียงอยากต้องการ去ไป看病看ก็คือดู病ก็คืออาการป่วยนะคะก็คือดูอาการป่วยหรือว่าไปรักษานั่นเองนะคะ我想去看病我想去看病我想去看病ป่วยหายหรือยังหรือว่าไม่สบายหายหรือยังนะคะ生病คือป่วยอาการป่วยอาการไม่สบาย好了吗คือหายหรือยังสบายดีหรือยังนะคะ生病好了吗生病好了吗生病好了吗ดีขึ้นแล้วหรือว่าสบายขึ้นแล้วสบายดีแล้วนะคะ有好一点了有好一点了有好一点了ไปเอากล่องมา去ไปหนาคือหยิบเสียงจืกล่องไหลมารวมเป็นประโยคเป็น去拿箱子来去拿箱子来去拿箱子来好的ในที่นี้คือได้ครับค่ะนะคะตึงหัวก็คือรอฉัน好的等我好的等我好的等我เอากี่กล่องเย่าคือเอาต้องการนะคะจีคือกี่เกคืออันกี่อันเสียงจื就是กล่อง要几个箱子要几个箱子要几个箱子อันนี้ทำกี่อัน这个คืออันนี้นะคะ要ต้องการเอา做ทำ几个คือกี่อัน这个要做几个这个要做几个这个要做几个แปดสิบอัน八十个八十个八十个อันนี้มีอีกไหม这个คืออันนี้นะคะ还有吗还คือยัง有คือมีมาคือไหม还有吗ยังมีอีกไหมนะคะ这个还有吗这个还有吗这个还有吗เที่ยงแล้ว中午了中午了中午了ออกไปกินข้าวชูแปลว่าออก去แปลว่าไป吃กินฟันข้าวอันนี้แปลตรงตัวเลยนะคะออกไปกินข้าวก็คือ出去吃饭出去吃饭出去吃饭วันนี้ทำงานกะดึก今天วันนี้做ทำ晚班คือกะดึกนะคะ今天做晚班今天做晚班今天做晚班วันนี้ทำงานกะดึก今天วันนี้上ก็คือ上班นั่นเองนะคะ夜班กะดึก今天上夜班今天上夜班今天上夜班พรุ่งนี้ทำงานกะเช้า明天พรุ่งนี้做ในที่นี้หมายถึงทำงานนะคะ早班กะเช้า明天做早班明天做早班明天做早班พรุ่งนี้ทำอะไร明天พรุ่งนี้要คือเอาหรือว่าต้องการ做ทำ什么อะไร明天要做什么明天要做什么明天要做什么ยังไม่รู้ไหคือยังนะคะปู้คือไม่จื้อเต้ารู้ยังไม่รู้แปลตรงตัวเลยนะคะคือไหปู้จื้อเต้าไหปู้จื้อเต้าไหปู้จื้อเต้ารอก่อนเซียนคือก่อนนะคะตึงอีเซียก็คือรอหน่อยหรือว่าเดี๋ยวนะคะเซียนตึงอีเซียเซียนตึงอีเซียเซียนตึงอีเซียทิ้งติวติวติวทิ้งที่นี่ติวคือทิ้งนะคะเจอหลี่นี่หรือว่าที่นี่ติวเจอหลี่ติวเจอหลี่ติวเจอหลี่ห้ามทิ้งขยะที่นี่ปูเย่าแปลว่าอย่าหรือว่าห้ามนะคะล้วนก็คืออทั่วไปหรือว่ามั่วนะคะติวคือทิ้งเลอเซอร์คือขยะปูเย่าล้วนติวเลอเซอร์ปูเย่าล้วนติวเลอเซอร์ปูเย่าล้วนติวเลอเซอร์ห้ามทิ้งขยะที่นี่ปูเย่าคือห้ามหรือว่าอย่าห้ามทำนะคะใจคือที่เจอหลี่ที่นี่ล้วนก็คือทั่วมั่วนะคะติวทิ้งเลอเซอร์ขยะแปลง่ายๆก็คือห้ามทิ้งขยะที่นี่不要在这里乱丢垃圾不要在这里乱丢垃圾不要在这里乱丢垃圾ใช้เสร็จแล้วทำความสะอาดด้วยแปลแบบนี้นะคะโยก็คือมียงก็คือได้ใช้โกก็คือเคยโยยงโกก็คือใช้แล้วนะคะเย่าคือเอาต้องการชิงก็คือทำความสะอาดชิงกันจิ้งนะคะก็คือทำความสะอาดโยยงโกเย่าชิงกันจิ้งโยยงโก 要清干净有用过要清干净ขึ้นไปข้างบน去ก็คือขึ้นนะคะ หรือว่าไปนะคะ上面คือข้างบน ขึ้นไปข้างบน去上面去上面去上面下去คือลงไปข้างล่างหรือว่าลงไปนั่นเองนะคะ下去下去下去เอาลงไป หนาก็คือหยิบจับหรือว่าเอานะคะ下去คือลงไป拿下去拿下去拿下去เอาลงมาคำนี้ก็แปลง่ายๆเลยนะคะ เอาลงมาหรือว่าหยิบลงมานะคะ拿下来拿下来拿下来ขึ้นไปหรือว่าหยิบขึ้นไปนะคะ拿上去拿上去拿上去ในกรณีนี้คือคนที่เรียกให้เราเอาขึ้นไปเนี่ยอยู่ข้างบนนะคะ เอาขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะคะ拿上来拿上来拿上来คำว่า เอ็น จี หลายโรงงานที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะคำว่า เอ็น จี ก็คือเป็นของเสียนะคะ มีงานเสียมากนะคะ有 N G 很多有 N G 很多有 N G 很多เอามาหยิบมา拿来拿来拿来เอาไปหยิบไป拿去拿去拿去พกไปได้เอาไปได้可以คือได้นะคะ带แปลว่าพกหรือว่าเอาไปโจก็คือไป可以带走可以带走可以带走ใส่กล่องเร็วๆหน่อย快速ก็คือเร็วๆนะคะฟังคือวางลู่เหอจือคือในกล่องนะคะ วางเข้าไปในกล่อง快速放入盒子快速放入盒子快速放入盒子ขนกล่องขึ้นรถหรือว่าขนของขึ้นรถนะคะ กล่องคือเสียงจือของก็คือตรงซีแค่เปลี่ยนคำนะคะ把箱子放在车上把箱子放在车上把箱子放在车上กล่องแตกเหอจือคือกล่องหรือว่ากล่องกระดาษหรือว่ากล่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ破掉คือแตกหัก盒子破掉盒子破掉盒子破掉ยกกล่องดีๆ ถ่ายคือยกนะคะหาวก็คือดีๆเสียงจือคือกล่องถ่ายหาวเสียงจือถ่ายหาวเสียงจือถ่ายหาวเสียงจือเปิดไฟให้หน่อยหรือว่าช่วยฉันเปิดไฟนะคะปังช่วย我ฉัน开灯เปิดไฟปัง我开灯ปัง我开灯ปัง我开灯。
ปิดไฟหน่อย กวนปิดตึงไฟอีเซียหน่อย กวนตึงอีเซีย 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 มีอะไรให้ฉันช่วยไหม 有คือมีนะคะ什么อะไร给ให้我ฉัน帮忙ช่วยมาไหม有什么给我帮忙吗有什么给我帮忙吗有什么给我帮忙吗ทำเสร็จหมดแล้ว全部คือทั้งหมดนะคะโจ้คือทำหวานคือเสร็จเลอก็คือแล้วทำเสร็จหมดแล้ว全部做完了全部做完了全部做完了ทำเสร็จแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณครับหรือว่าขอบคุณมากนะคะ做完了谢谢你做完了谢谢你做完了谢谢你。